ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู ที่ว่ามาครบ2ตัวล่างนั้นเพื่อนนะ สูตรมาครบ2ตัวล่าง เข้ามาแล้ว10กว่างวดนั้นเพื่อนนะเข้ามาแล้ว10กว่างวด แต่พูดถึงเดินอยู่ประมาณนี้กำลังดีนั้นเพื่อนนะถ้าสูตรไม่แข็งนี่ อาจจะมาไม่ครบ ครบบนครบล่างนี่ผมถือว่าสูตรเป็นสูตรอันตรายนั้นเพื่อนนะ เป็นที่ว่าสูตรอันตราย ถ้ามันครบ เลยมันก็ดีนะเพื่อนนะถ้าไม่ครบมันจะเป็นตัวแทนมา ตัวมากถ้ายาวๆเลยมันจะเป็นตัวแทนมานะเพื่อนนะ หรืออาจจะ ผิดไปตัวหนึ่งหรือจะอาจจะเป็นตัวแทนทั้งคู่อย่างนี้ก็เพื่อนมันอันตรายที่ว่าครบบนครบล่างผมก็ไม่อยากจะ ทำเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวนี้มันก็ยังเดินอยู่ก็ถือว่านี่ไป ก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนกับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครบล่างนั้นเพื่อนนะ11งวดติด อย่าปรับขึ้นมา พอมันเป็นสูตรเดียว เป็นสูตรเดียว โอ้ ปรับกลมพัด9ตัวออก61นั่นเพื่อนนะ สูตรนี้ผมจะแบ่งสูตรให้เพื่อนไปเลยนะ แบ่งสูตรให้เพื่อนไปเลย สูตรเดิน11งวดติดนั่นเพื่อนนะ11งวดติดแต่งวดที่ผ่านมาครบ2ตัวบนครบ2ตัวล่างครบ3ตัวบนนั่นเพื่อนนะ ครบ2ตัวล่างครบ3ตัวบนงวดที่ผ่านมา งวดถัดขึ้นไปโน่นก็ได้หลักร้อยงวดถัดขึ้นไปโน่นก็ เข้าหลักร้อย เข้าหลักสิบ หลักหน่วยไม่มา2งวดนั่นเพื่อนนะเรียกบน เพื่อนลองไปแกะดูนั่นเพื่อนนะ ผมทำนี่ว่าผมทำกับมือผมว่าไม่ผิดแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งเลย8 8บวก2เป็น0บวก1ได้1ยก1ลงมา เอา3ตำแหน่งนั้นเพื่อนนะ ร้อยพันหมื่นแสน ร้อยพันหมื่นแสน เนี่ยเอา3ตำแหน่งแค่นี้ หลักแสนกับหลักหมื่นหลักสิบนั่นเพื่อนนะหลักสิบบนนะ บวกกัน8บวก8บวก2ได้0บวก1ได้1ยก1ลงมาทุกงวดเหมือนกันนั่นเพื่อนนะ แล้วค่อยไปดูงวดสุดท้าย ครบล่างนั่นเพื่อนนะ ครบล่าง ใครอยากได้สูตรก็เอาไปนั่นเพื่อนนะ เอา3ตำแหน่ง8เป็น0 0บวก1ได้1ยก1ลงมาแบบนี้ทุกงวด อันนี้คือครบล่าง ก็ต้องไปดูว่าหลักสิบตัวเป็นตัวไหนนั่นเพื่อนนะ ครบล่าง งวดถัดลงมานี่ งวด8งวดถัดลงมานี่ เดี๋ยวผมจะบอกอีกงวดหนึ่งนั่นเพื่อนนะ บวก1ได้1เสร็จแล้วมางวดนี้ เป็น626นั่นเพื่อนนะ งวดนี้เอา6 6 2ตัวแล้วก็หลักสิบเลข4มันขยับ ยึกยักยึกยัก เป็น10เป็น6ยกลงมา เพื่อนไปทำดูนั่นเพื่อนนะ งวดแรกครบ2ตัวล่างนั้นเพื่อนนะ งวดถัดมา อยู่นี่ด้วยกันนี่ ผมบอกสูตรแล้ว ไม่ต้องคอมเมนต์มาว่าบวกผิดนั่นเพื่อนนะ งวดถัดมา หลังจาก66แล้ว0กับ9นั้นเพื่อนนะ0 9บวก6เป็น5นั้นเพื่อนนะ บวก6เป็น5นั้นเพื่อนนะ9บวก6ได้5ยก5มา บวก2บวก1บวก1บวก1บวก2เลข5อยู่ไหนเลข5เลข1ครบล่างนั้นเพื่อนนะ ครบล่างเอาลงไปอีกหน่อยนึง นี่คือครบล่าง11งวดติดนั่นเพื่อนนะ ครบล่าง11งวดติด งวดถัดมา เอานี่ทับไว้ก่อนเดี๋ยวปิว งวดถัดมาหลังจาก51 51แล้ว 51เลข5 2ตัวนั้นเพื่อนนะเลข0ตัวหนึ่ง บวกกันยังไงก็ได้0นั้นเพื่อนนะ เลข5เลข5เลข0บวกกันยังไงก็ได้0นั้นเพื่อน บวกกันได้0จริงไหมเพื่อนลองดู นี่ ที่มันออก5 5 1นี่51เนี่ยเพื่อนเนี่ย เอา5บวกกันก็ได้0ได้ไหมได้งวดนี้ไหม51 51ไม่ใช่นั่นเพื่อนนะบอกงวดผิด มันกล้องมันอันนี้ เลข7นั้นเพื่อนนะ ไม่เอาที่ลบมา เลข7นั้นเพื่อนนะ เลข7เลข7เป็น0บวก0ได้0เลข7เพื่อนเลข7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 เลข3เลข0บวกกันก็ได้0นั่นเพื่อนนะ บวกกันก็ได้0ยก0มา ดูผลออกเลข2เลข3นะถูกนั่นเพื่อนนะ งวดถัดมาเลข8นั่นเพื่อนนะ เลข8เลข0เลข7บวกกันได้5ถูกไหม เลข8เลข0บวก7ได้5มันขยับเพื่อน ได้5แล้วบวก2บวก1บวก1บวก2ข้างล่าง ท้ายสุดนี่ เลข5มานั้นเพื่อนนะ เลข1มา เลขนี่มา งวดถัดมา51เอางวด51 51เลข5งวดที่บอกไปผิดงวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ เลข5 2ตัวบวก ก็ได้0 5บวก5ได้0 0บวก0ก็ได้0 เลข5แทนงวดนี้ไป บวกกันได้0ยกไปแล้วไปบวก2นั่นเพื่อนนะได้0แล้วบวก2แล้วก็มาบวก2สุดท้ายนี่ ตัวที่ออก5 0ครบล่างนั่นเพื่อนนะ มางวดถัดมานั้นเพื่อนนะ แกะสูตรไปพร้อมกันเลยเพื่อนหลังจาก50เสร็จแล้ว ออก50เขาก็เอา50มาตั้งนั้นเพื่อนนะ เอา8 8 4 8กับ4เป็น2 2บวก2บวก7เป็น9 8กับ4บวก7โอ้มันขยับ เป็น2เป็น9ผมบวกไม่ผิดนั่นเพื่อนนะ ถ้าซ่องเก่าจะมีคนมานี่ว่าบวกผิดมีงวดหนึ่งเพื่อนมีคนบอกว่าบวกผิดผมเลขตัวเดียวเลข2ตัวมาบวกว่าบวกผิด ตัวที่ออกนั้นเพื่อนนะ เลข5อยู่ด้วยกัน เลข5เลข4ครบล่าง หลังจาก54แล้ว54เลข8กับเลข1นั้นเพื่อนนะ8 1 8 1 9 8 1 9นั้นเพื่อนนะ8 1 9เอา8กับ1บวกกันบวก9เป็น18นั้นเพื่อนนะ บวกกันใน18ยก8ไปบวก2บวกไปตามตำแหน่ง ตัวที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน เลข3เลข2แต้ม5ครบล่างนั้นเพื่อนนะ ครบล่าง บวกหมดทุกงวดเลยนั่นเพื่อนนะ มางวด32 32 32เลข7กับเลข5นั้นเพื่อนนะ เลข7บวกเลข5บวกเลข3เป็น1เป็น8 7 5 6 7 5 6เป็น1เป็น8 ดูผลออก มีเลข3มีเลข6ครบล่างนั้นเพื่อนนะ ครบล่าง มาดูงวด2งวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ เอา63งวด63นี่66นั้นเพื่อนนะ66บวก8 66บวก8เป็น2เป็น0เห็นไหมเพื่อนเป็น2เป็น0ดูผลออก เลข8เลข5ครบล่าง มาดูงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา เลข2กับเลข2กับเลข6นั่นเพื่อนนะ เลข2เลข6เลข2เป็น8เป็น0ไปดูนั่นเพื่อนนะจะเป็น0ไหม เลข6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น0งวดนี้งวดที่เราจะนำไปใช้นี่ เป็น3เป็น1เป็น0นั่นเพื่อนนะบวกกัน เป็น8เป็น0เป็น3เป็น3เป็น1ครบล่างนั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา เลข0มา เลข6มา ครบล่าง งวดนี้ เมื่อกี้ผมบอกตำแหน่งแล้ว8บวก2เป็น0บวก1ได้1ยก1มาบวก2บวก1บวก1บวก1บวก2ตัวไหนที่จะเป็น2ตัวล่างเพื่อน ตัวไหนที่จะเป็น2ตัวล่างเพื่อนดูเอา ตัวไหนที่จะเป็น2ตัวล่าง เดี๋ยวผมเอา ตัวนี้มาเพื่อนดู ผมจับคู่กันนะเพื่อนนะ จับคู่2ตัวล่างนั้นเพื่อนนะ จับคู่2ตัวล่างผมจับได้ตามนี้ก่อนที่จะถ่ายทำ เดี๋ยวผมลืมอธิบายหลักสิบที่ผมถ่ายไป ผมได้2ได้1ได้2ได้3ได้8หลักสิบที่ผมถ่ายไปหลักสิบล่างคลิปแรกๆนั้นเพื่อนนะ ทีนี้มาตัดกับตรงนี้มันก็จะมี1มี3หลักสิบผมเหลือแค่นี้ตัวนี้ไม่มีแล้วนานเพื่อนนะ ถ้าสูตรนี้เดินต่อจะไม่มี2ไม่มี8ถ้าไม่มี8ผมก็เลยเอาหลักสิบ2เหลือ2ตัวมี1กับ3เป็นหลักสิบ ผมมาจับอธิบายนั้นเพื่อนนะ ผมเอาเลขเบิ้ลด้วย ถ้าเกิดว่า1 1 33แล้วก็13 31จับด้วยนั้นเพื่อนนะเอาเพื่อนชอบชุดไหนเอาไป ชอบชุดไหน ตามเลขเมื่อกี้นี่ ตามเลขเมื่อกี้นี่ จับหมดทุกตัวนั่นเพื่อนนะจับหมดทุกตัว จับหมดทุกตัว มันมีตัวที่จะไม่มา อยู่3ชุดนั้นเพื่อนอยู่นี่นะ มีตัวที่ไม่มาอยู่3ชุด เดี๋ยวผมจะ วงให้มันเข้าแต้มนั้นเพื่อนนะ แต้ม2มี แต้ม2แต้ม4มี แต้ม6มี แต้ม5ไม่มีแต้ม6มี แต้ม7มี แต้ม8มี แต้ม0มี นี่แต้มที่ผมถ่ายไป7 8 9 0แต้ม0แต้ม2อันนี้ ตามนี้นั่นเพื่อนนะ มีเลขเบิ้ล เบิ้ล2เบิ้ลนั้นเพื่อนนะ จับเอา เดี๋ยวตัวนี้เพื่อนชอบก็เอาไป เพื่อนชอบก็เอาไปตัวนี้ชอบก็เอาไป ตัวนี้ชอบก็เอาไป ได้แค่นี้เพื่อน สอบตัวไหนเอาไปนั้นเพื่อนนะที่ผมขีดค่าเพื่อนเห็นตัวอยู่ก็เอาไป91ก็มีแต้ม0อันนี้ก็แต้ม4เพื่อนชอบเอาไปแต่ผมขีดออกไปแล้ว ขีดออกไม่รู้เรื่องขีดทำไมไม่รู้ขอบคุณเพื่อนทุกคน จับคู่2ตัวล่างนั้นเพื่อนนะได้แค่นี้ แต่ สำหรับ คนในกลุ่ม เหลือชุดเดียวนั้นเพื่อนนะ คนใน YouTube ก็ได้ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ชุด ลองดูนะเผื่อมันเข้านั้นเพื่อนนะ คลิปนี้เท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ